เมื่อมาเบลได้พบกับรักครั้งใหม่ในฤดูร้อนที่ร้อนที่สุดในเมือง Gravity Falls แต่กลับพบเรื่องที่น่าตกใจ เมื่อหนุ่มคนนั้นดันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาน่ะสิ เอาแล้วไงแบบนี้จะเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ไปหาคำตอบกันได้ใน Gravity Falls EP ที่ 15 ครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะ ถ้าเรื่อง Gravity Falls มียอดไลค์ถึง 3,000 ไลค์เราจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่กระต๊อบพิศวงที่คุ้นเคย วันนี้เป็นวันที่เมือง Gravity Falls จะเข้าหน้าร้อนอย่างเป็นทางการ และอุณหภูมิมันสูงถึง 110 องศาเลยทีเดียว ซึ่งมันร้อนจนกระรอกโดนเผา หุ่นขี้ผึ้งละลาย และน้ำในตู้ปลาเดือดปุดๆเลยล่ะทำให้ทั้งดิปเปอร์ มาเบล ลุงสแตน และซุส ต่างก็ถอดเสื้อผ้าระบายความร้อนกัน แต่ในแง่ดีของฤดูร้อนน่ะนะ ที่เมือง Gravity Falls ก็เลยจะมีการจัดอาทิตย์ลงสระกลางเมืองอย่างยิ่งใหญ่ จะรออะไรล่ะครับ ทุกคนก็เลยแห่ไปที่นั่นกันทันที ตัดมาที่สระน้ำกลางเมือง ทั้ง 4 คนเดินทางมาถึงที่นี่กะมาพักร้อนเต็มที่ ซึ่งตอนนั้นเองมาเบลก็เหลือบไปเห็นหนุ่มหล่อผิวเข้ม ผมยาวสลวยในสระน้ำก็เลยตกหลุมรักทันที แล้วก็รีบวิ่งไปหาพ่อหนุ่มนั่น เพื่อหวังจะได้คุยและทายเดียนะ วันนี้เธอจะต้องเข้าใกล้จูบแรกให้ใกล้ที่สุดให้ได้เลย ขณะที่ทั้ง 3 คนยืนงงกับความห้าวหาญของมาเบลอยู่ เวนดี้ก็ปาลูกโป่งน้ำใส่ลุงสแตน จนเขาวิ่งหางจุกตูดไปเลย และที่ทำแบบนั้นได้นะ ก็เพราะตอนนี้เวนดี้ทำงานเป็น lifeguard อยู่ที่นี่นั่นเอง ก็เลยจะขอเอาคืนลุงสแตนซะหน่อย แต่คนที่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเห็นจะเป็นเจ้าดิปเปอร์นี่แหละที่จ้องเวนดี้ตาไม่กระพริบเลย แถมยังชวนเวนดี้ไปเล่นด้วยกันอีก แต่เวนดี้ไปไม่ได้หรอก เพราะเธอต้องทำงาน แต่ถ้ามีผู้ช่วยสักคนเนี่ยนะ เธอจะแวบไปได้อย่างแน่นอน งานนี้ดิปเปอร์เลยตั้งใจจะสมัครเป็น lifeguard เพื่อให้ได้อยู่กับผู้หญิงที่เขารัก แต่ทว่าหัวหน้าของเวนดี้อย่างครูเช็คเนี่ยเป็นคุณครูที่เฮี้ยบมากๆ และกล้ามแน่นสุดๆ ดิปเปอร์มันก็เลยหยองๆหน่อย เอาเลยสิ งานนี้ดิปเปอร์มันจะสมัครงานสำเร็จไหมนะ แต่กลับมาที่มาเบล เธอรุกพ่อหนุ่มนั่นแบบถึงพริกถึงขิง และทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดีมากๆ เพราะมาเบลเริ่มจะเซอร์ซาน้อยลงแหละ และทันทีที่เห็นหนุ่มหล่อเริ่มเปิดใจ มาเบลก็เลยจะชวนไปขึ้นบก และหาอะไรอร่อยกินกัน แต่เขากลับปฏิเสธเสียงแข็งพร้อมบอกกับเธอว่าฉันไปไม่ได้หรอก ไม่งั้นเธอจะรู้ความลับของฉันน่ะ มาเบลก็งงว่าความลับอะไรกันนะ มันบอกไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ช่างเถอะแฮวแค่ครั้งเนี้ยไม่เป็นไรหรอกนะ ไว้รอบหน้าเอาใหม่ก็ได้ ส่วนทางด้านดิปเปอร์ที่เดินมาหาครูเช็คเพื่อสมัครงาน ก็ต้องโดนรับน้องด้วยคำพูดสุดสยองต่างๆ นานา จากครูหน้าดุคนนี้จนเริ่มจะถอดใจแล้ว แต่ยังดีที่มีเวนดี้คอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ดิปเปอร์เลยตอบตกลงรับงาน และสัญญาว่าจะปกป้องสระแห่งนี้ด้วยชีวิตกับครูเช็ค เขาก็เลยมอบนกหวีดให้เพื่อบอกว่าดิปเปอร์ได้งานนี้แล้ว และเขาไว้ใจเด็กหนุ่มอย่างดิปเปอร์มากๆ หวังว่าจะไม่ทำให้เสียเรื่องนะ ขณะที่ลุงสแตนก็พาซุสมาดูเก้าอี้พักร้อนที่เขาเล็งมานาน เพราะมันเป็นมุมที่ดีที่สุดที่สระแห่งนี้ที่แสงจะตกกระทบลงมาพอดี แต่พอกำลังจะเอนหลังเจ้ากีเดียนตัวแสบมันก็มาแย่งนั่งซะงั้น แถมพอจะเอาคืนปุ๊บลุงสแตนก็โดนลากไปเข้าคุกสระว่ายน้ำและโดนกักตัวเป็นเวลา 2 ชั่วโมงทันที ในข้อหาใช้ความรุนแรงในสระ ทำให้ลุงสแตนหัวร้อนและแค้นเจ้ากีเดียนมากๆและเขาจะต้องเอาคืนมันให้ได้ แล้วพอจับลุงสแตนมาขังเสร็จเวนดี้กับดิปเปอร์ก็พากันแหกกฎวิ่งเล่นในสระน้ำอย่างสบายใจเฉิบแต่กลับมาที่มาเบลจอมตือเธอแอบเอาแซนด์วิชมาให้หนุ่มคนนั้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันอีกครั้งจนทั้งคู่เริ่มสนิทกันและกล้าบอกความลับให้กันฟังและความลับที่เขาจะบอกก็คือตัวเขาไม่ใช่มนุษย์แต่เขาเป็นมนุษย์เงือกต่างหากและนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเห็นเขาอยู่ในสระน้ำตลอดเวลาและชอบเอาเตียงเป่าลมบังไว้ที่ขาตลอดนั่นเองก่อนมนุษย์เงือกคนนี้จะแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าเมอร์แมนโดเขาเล่าว่าขณะที่เขากำลังว่ายน้ำกับเพื่อนโลมาในอ่าวของเม็กซิโกอยู่ตัวเขาก็ถูกจับและถูกส่งมาขายในต่างแดนซึ่งระหว่างที่อยู่แถวเมือง Gravity Falls เขาก็หนีรอดมาได้และพยายามจะหาทางกลับบ้านแต่มันก็ไม่สำเร็จเขาถูกพลัดมาที่ชายฝั่งและจับพลัดจับผลูตกลงมาในท่อระบายน้ำที่มุ่งตรงมาที่สระว่ายน้ำแห่งนี้และต้องติดแงกไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะเขาไม่มีขานั่นเองขณะที่ลุงสแตนที่แค้นกีเดียนไม่หายที่แย่งเก้าอี้มุมที่ดีที่สุดไปก็ยังหาทางแกล้งมันอยู่เรื่อยๆส่วนซุสก็โดนดิปเปอร์กับเวนดี้ที่นึกสนุกปั่นหัวให้เชื่อว่าพวกห่วงยางเป็ดเนี่ยมีชีวิตและพวกมันต้องการอิสระซุสก็เลยตั้งใจจะปลดแอกให้เป็ดผู้น่าสงสารพวกนี้ได้เป็นอิสระแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรครูเช็คก็ขับรถวนรอบสระพร้อมประกาศว่าสระปิดแล้วและมอบหมายให้ดิปเปอร์เป็นคนล็อกกุญแจห้องและเช็คความเรียบร้อยบริเวณสระส่วนมาเบลกับเมอร์แมนโดที่กำลังจู๋จีกันอยู่ก็ต้องจากกันแล้วในวันนี้เพราะสระกำลังจะปิดแต่มาเบลสัญญาว่าจะไม่ให้เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวเธอจะแอบมาหาเขาตอนดึกอย่างแน่นอนและพอตกดึกมาเบลก็มาตามสัญญาครับแต่ด้วยความลนเธอก็เลยเผลอทำอุปกรณ์ของทางสระว่ายน้ำพังแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะตอนนี้ทั้งคู่ได้กระชับความสัมพันธ์กันอีกครั้งแล้วซึ่งความรู้สึกดีๆต่างๆเนี่ยทำให้มีอยู่ครู่หนึ่งที่เมอร์แมนโดรู้สึกคิดถึงครอบครัวมากๆแต่การจะออกไปจากที่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเขาลองมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จแต่รอบนี้มันต่างออกไปนะมาเบลจะเป็นคนช่วยเมอร์แมนโดหนีไปเองแต่กลับมาช่วงเช้าของอีกวันครูเช็คตวาดดิปเปอร์ซะยับในข้อหาที่ทำลายความไว้ใจของเขาเพราะเขามอบหมายให้ดิปเปอร์ดูแลกุญแจและรอบสระให้ดีแต่ทำไมมันยังมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งพังอีกดิปเปอร์เลยปฏิญาณตนว่ารอบนี้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วครับครูเช็คก็เลยกลับมาไว้ใจเขาอีกครั้งตกดึกของวันนี้ดิปเปอร์ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองสุดๆและตั้งใจว่าจะกำจัดผู้บุกรุกให้ได้เลยแต่ที่ไหนได้คนแรกที่มาได้เป็นลุงสแตนที่แอบตัดรั้วเข้ามาซะงั้นดิปเปอร์เลยต้องวิ่งตามไปเปิดโอกาสให้มาเบลที่ก็แอบมาสระคืนนี้เช่นกันได้ช่วยเมอร์แมนโดหนีออกจากที่นี่โดยใช้กระติกน้ำพาเขาไปปล่อยที่ทะเลสาบ Gravity Falls แต่ดิปเปอร์ที่ตามหาลุงสแตนไม่เจอก็มาเจอมาเบลซะก่อนรวมถึงเจอซุสที่ก็แอบมาปลดแอกพวกห่วงยางเป็ดด้วยเช่นกันดูเหมือนทุกคนจะมาที่นี่คืนนี้แบบไม่ได้นัดหมายนะเนี่ยมาเบลที่ไม่อยากบอกความจริงกับดิปเปอร์ก็เลยใช้อุบายหลอกล่อเขาจนหลงแล้วรีบชิ่งหนีออกทางประตูรั้วอีกที่หนึ่งแต่ดิปเปอร์ก็รีบขับรถตามไปติดๆจนเกิดการไล่ล่าขึ้นทั้งคู่ตามกันมาติดๆจนเกือบจะถึงทะเลสาบ Gravity Falls แล้วแต่กลับมาที่สระน้ำลุงสแตนที่แอบในห้องน้ำหญิงอยู่ก็โผล่ออกมานั่งที่เก้าอี้อาบแดดที่เขาใฝ่ฝันมานานเพื่อจองไว้ไม่ให้เจ้ากีเดียนมาแย่งตอนสระเปิดนั่นเองสบายมากรอแค่15ชั่วโมงเองเก้าอี้ตัวนี้ก็จะเป็นของฉันแล้วลุงสแตนพูดถึงแผนของเขา ว่าแต่ มันเป็นแผนที่เข้าท่าจริงๆเลยเนี่ย รอตั้ง 15 ชั่วโมง ส่วนทางด้าน 2 พี่น้องที่ไล่ตามกันมาติดๆก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เมื่อดิปเปอร์โยนลูกโป่งน้ำไปโดนจุกกระติกจนหลุดทำให้น้ำเริ่มรั่วออกมา แล้วมันส่งผลให้เมอร์แมนโดหายใจไม่ออกเพราะขาดน้ำก่อนที่ทั้งคู่จะมาถึงที่ทะเลสาบแบบทันฉิวเฉียดพอดี มาเบลจำเป็นต้องบอกดิปเปอร์ว่าในกระติกน้ำนั้นคืออะไร และพอเปิดมามันก็เป็นเมอร์แมนโดมนุษย์เงือกที่กำลังขาดอากาศหายใจนั่นเอง มาเบลบอกให้ดิปเปอร์ทำอะไรสักอย่างสิ เพราะเขาเป็น lifeguard นะดิปเปอร์เลยจำเป็นต้องใช้ทักษะของ lifeguard ที่ครูเช็คสอนมาด้วยการอมน้ำเอาไว้ แล้วเป่าปากให้อากาศกับเมอร์แมนโด และนั่นทำให้จูบแรกของดิปเปอร์มาก่อนมาเบลซะงั้น เธอก็เลยแอบแชะรูปไว้แบล็กเมย์ซะหน่อย ก่อนที่เมอร์แมนโดจะฟื้นมาแล้วบอกว่าขอบใจที่ช่วยนะ แต่นายน่าจะโยนฉันลงน้ำดีกว่านะเพราะทะเลสาบมันก็อยู่แค่นี้เอง ก็จริงของเขาอะนะ แล้วพอร่างกายของมนุษย์เงือกดีขึ้นแล้ว เขาก็ลงน้ำพร้อมตามหาครอบครัวให้เจอในที่สุด เมอร์แมนโดหันมาขอบคุณดิปเปอร์กับมาเบลที่ช่วยเขาเอาไว้ ก่อนจะโน้มตัวมาจูบมาเบลเพื่อบอกลาด้วยความรัก ทั้งคู่จับมือกันร่ำลาและอวยพรให้มนุษย์เงือกผู้นี้ตามหาครอบครัวของเขาให้พบ ก่อนทั้งคู่จะกลับมาที่สระน้ำแล้วก็โดนครูเช็คด่าซะยับเพราะข้าวของพังเละเทะดิปเปอร์เลยถูกไล่ออกจากการเป็น lifeguard พร้อมกับเวนดี้ที่ชอบอู้งานด้วย ก่อนตอนนี้จะจบลงด้วยฉากที่มาเบลอ่านจดหมายที่เมอร์แมนโดส่งมาตามท่อน้ำเพื่อรอวันที่พวกเขาจะได้พบกันใหม่กับฉากที่กีเดียนเฉลยลุงสแตนรู้ว่าเขาวางแผนไว้หมดแล้ว เขารู้ว่าลุงสแตนจะมาจองเก้าอี้ตัวนี้ก็เลยเอากาวติดไว้จนทั่วทำให้ลุงสแตนได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ยาวๆแบบสมใจอยาก และตอนนี้ก็จบลงพร้อมกับฤดูร้อนที่ร้อนจัดของเมือง Gravity Falls ครับ เป็นยังไงกันบ้างกับตอนนี้ทั้งรั่วทั้งฮาเลยใช่ไหมครับ ในที่สุดมาเบลก็ได้จูบแรกสักทีนะแต่รวมดิปเปอร์ไปด้วย สรุปไอพี่น้องคู่นี้มันเสียจูบแรกให้กับเมอร์แมนโดทั้งคู่เลยนั่นแหละ และก็ขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าชอบให้เราเล่าเรื่อง Gravity Falls ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากสนับสนุนให้เราปล่อยคลิปบ่อยๆ ทุกคนก็สามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลยนะ และฝาก IG กับ TikTok ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ